下一站，万福桥。 Wan Fu Bridge. 下一站，富德里。
富德里。
富德里。富德里。
มีหลายภาษาเลยครับ เพราะจีนที่นี่เนี่ยจะหลากหลาย ป้ายรถเมล์ของผมครับ นี่ ที่จอดรถเมล์ ฝนตกนะครับ มาต่อรถไฟฟ้าครับ นี่รถไฟฟ้า BTS ลอยฟ้าแบบบ้านเราครับ นี่ครับรถไฟฟ้า ซื้อตั๋วตรงนี้ <laughs> นี่มีบันไดเลื่อน สบายดีเหมือนกันครับ ของผมแค่สองสถานีครับ ถึงแล้วครับ เขาวิ่งตัดผ่านภูเขาครับ